สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิพาพี่พี่น้องไป ทำทางเที่ยวนะครับเนาะกันไฟป่า อยู่ป่าชุมชนบ้านชอ่งแคบอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีของเราเนี่ยแหละครับ วันนี้ก็ กำลังร่วมพ้นครับสิพากันไปทำทางเที่ยวทำความสะอาด เพื่อป้องกันไฟป่าเขาช่วงหน้าแล้งนะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง ลุยครับ นี่ครับพื้นพื้นพื้นที่ป่าชุมชนกะ เบิ่งกะ เริ่มสิอุดมสมบูรณ์ขึ้นแล้วครับ เพราะว่า จะมีการปลูกป่าเสริมขึ้นมาแน่ แล้วก็ซอยกันดูแลครับ กับชาวบ้านเนี่ยนะชาวบ้านและคณะกรรมการ แล้วก็พาเด็กน้อยเขามาปลูกป่าครับ ก็ เริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้นแล้วครับ
นี่แต่ยุ่นก็มาเนี่ย ดอกเล็ก
ไปนี่ก็สิเริ่มสิเลี้ยวไปเห็นแล้วครับ เดี๋ยวปีนี้ก็ต้อง เปลี่ยนใหม่
หน้าด้าน
นี่ก็เป็นผ้าเหลืองที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นผ้าจีวรคือว่าก็มีปีหนึ่งก็ตัดขึ้นทีหนึ่งครับ เป็นการบวชป่า บวชป่า เพื่อป้องกัน เพื่อป้องกันคนตัดคนโคนไปในโตครับ ก็เพื่อต้องการให้อนุรักษ์ซอยกันครับ เพื่อลูกเพื่อหลานภายภาคหน้าจะได้รู้ว่าต้นไม้ชนิดนี้คือต้นอีหยังเสียนะ ปีหนึ่งก็บวชป่า จัดกันจัดขึ้นข้างหนึ่งครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปทำทางเที่ยวน้ำกันครับ เพื่อป้องกันไฟป่าเขาช่วงหน้าแล้งนะครับเนาะ
เอาดิว่าถึงทะลึ่ง
อาพี่เปล่า
เอาขวดเต็มมาดิ
มาขาดอ้วนมา
เอาขวดเต็มมา
ต้องถืออะไรไปวางเป็นจุดคนละ
เปล่า
เครื่องมีกี่ตัวเองมาหาไม่
ที่พี่กำลังทำอะไรอยู่อะ
เครื่องมีกี่ตัว เปิดอยู่เปิดกระดีน
บันทึกวิดีโอ
เอามีแต่ข้าบ่าว
เออ
ข้าบ่าวมีข้าบ่าว
อยู่บนรถนั่นก็อีกตัว
โอ้เท่จังอะใครอะ อ่ะเปียกโอ้โห อ๋อมีเรามีตากล้องไปด้วย อย่านะ
ทีมงานทีมงาน ทีมงาน ทีมงานดูแลป่าชุมชน
ไม่ได้ไปตั้งเดียว
ไล่คนอยู่เนี่ย
แยกกันไปคนละแถบแบ่งกันไป
รถกับพี่โหนก็ไปได้
เดี๋ยวเขาเฮ้ยเดี๋ยวไอ เดี๋ยวให้บอกอองไปส่งเข้าทั้งพุ่น เดี๋ยวเขาเอาทั้งพุ่นขึ้นมาไล่ขึ้นมาไง
โอ้ยเดินนะกระเป๋ากระเป๋าโดเรมอนไหม
ไม่รู้มีไก่ตัวหนึ่งแล้วมีไก่มีไก่ตัวหนึ่งแล้ว
รู้แต่ว่าตอแต่
ทีมงานทีมงานสายโหด
ไอ้ต้นกลางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนพ่อหา พี่อองน้ำกิน
ว่าที่ไก่หิวน้ำที่ตาย
เข้าไปแล้วไม่เตรียมเลย
เราไปทางนี้
เดี๋ยวตูไปนู่นแล้วไปนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป๊อต
วนไปแล้ว
ใครเอากล้วยมา
เอาน้ำเอาไปหน่วยนึงเด้อนะ
ใครเอากล้วยมาปลูกจาก
มาหิวน้ำ
ฝนมันก็จะ เฮ้ยผู้ถ่ายโยพูดคุยคุย
ลง YouTube ลง YouTube ห้ามพูดห้ามพูดพูดหยาบไม่ได้นะ
ไม่ใช่ใครเอาไฟมาปลูกปลูกไว้
โอ้ไอ้นั่นอันเนี้ยเขาเรียก
เห็ดดอกแดง ผม
ผมไปเอามาแล้วแต่ตีห้าเนี่ย
ได้ไหม
ได้ประมาณ ห้าห้าขีด
ปลาเฮ้าพี่น้องลุย ไปครับพี่น้อง
ใครเจอเห็ดต้องเป็นของกลาง
เดี๋ยวต้มยำเห็ดอีกอย่าง
วานนี้ยังยังยังมีคดีอยู่นะ
ได้มาแล้วสามดอก
ไม่เห็นดอกแก้วอะไร ไม่คนจืดเลยตรงนี้
โอ้ย นี่ครับทีมงานคณะกรรมการป่าแล้วก็ชาวบ้านครับรวมด้วยช่วยกัน ทำความสะอาดทางเที่ยวครับ เส้นทางป้องกันไฟป่า เฮ็ดเพื่อไว้ครับเพื่อหน้าแล้งหน้าแล้งไฟป่ามันเข้าครับเดี๋ยวสิบ่ค่อยมีเวลากันตอนนี้ว่างๆกันจะซอยซอยกันคนละไม้คนละมือครับ รวมด้วยช่วยกัน ไปครับใกล้เที่ยงละเดี๋ยวลงแล้วครับเดี๋ยวไป เบิ่ง มีหยังกินแหน่อยู่ข้างล่าง แม่ครัวเตรียมอาหารยังต้อนรับไปครับเดี๋ยวไปดูด้วยกัน นี่ก็เป็นหอดูไฟครับพี่น้อง เอาไว้จะขึ้นไปสังเกตการณ์ว่าไฟป่ามาทางไหนจะได้ ดับไฟถือครับ เวลาไฟเขาป่าช่วงหน้าแล้ง ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ว่าดูกันว่ามื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดหยังให้กินเนาะเบิ่งพ่อครัวแม่ครัวกันนะ
กินแต่เนื้อน่ะ ไม่กินน่ะ เกลียดดู กินแต่เนื้ออย่างเดียว
แล้วแล้วแล้ว เฮ้ย เร็วเร็วเรียบร้อยแล้วกินได้เลย
ผู้ใหญ่บ้านช่องแคบครับ ผู้ใหญ่บ้านครับ
เราเขียนโป๊ครับ
ผู้ใหญ่ไม่สนใจเลยเฮ้ยพี่ชัน ไม่ได้เพราะหนูไม่รู้ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ลุงกงทำอะไร ไม่รู้ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ไงเออบ้านเลขที่มันต้องเขียนใส่สมุด
ไอ้นี่เสร็จยังเฮ้ยเสร็จยัง ไม่ใช่เดี๋ยวก็เทียมตำกับพริกเนี่ยเนี่ยเด็ดพริก ไอ้สองคนนี้ใส่พริกอ่ะ เนี่ยเด็ดพริกเด็ดพริกใส่ตำกะเพรา
เขาให้กินเพียวๆไง
ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารให้บรรดา
แล้วใส่ถ้วยนี้
พี่น้องครับที่ไปกันทำทางเที่ยวครับ
ไอ้หลัง
นี่แหละครับ
มันก็อยู่นี่
พ่อแม่พี่น้องบรรยากาศ ชีวิตนะครับเนาะชีวิตคน ป่าคนคือชีวิตเท่าไหร่เท่าหน้าครับ
คนละที่
คนละที่
เสร็จจาก
ก็ยังเอา
ภารกิจกับ ท่านได้เสร็จดีเท่าไหร่ครับต้องต้องเดี๋ยว ตอนนี้ก็พักกินข้าวก่อน
คุณทันยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนแล้วก็สิได้
แกล้งก็คือหรอกครับ
พากัน ดำเนินการต่อครับเพราะว่าท่านได้แล้วก็สิหวด
โอ้น้ำคล้องแม่
แบบสนามหญ้าครับแล้วก็สิลงไปทางปากทางออกไปทางลาดยางทางของหมู่บ้านครับ
พยายามสาม
ตอนนี้กินข้าวอยู่นะครับนะไปเบิ่งที่เขาจะกินข้าวยังกัน ได้
ก็พยายามเอาแถว
โอ้
กระเป๋าเยอะมาก
อร่อยไหมอร่อยไหมรสชาติเป็นไงสุดยอดไหมอร่อยเนาะ แซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บเนาะ เป็นไงพี่สาวเราแซ่บไหมทางโน้นแซ่บยังหรือยังไม่ได้ชิม
สองชิ้นเล็กๆอ่ะแล้วซีกหนึ่งไง
มาทางนี้พี่
สองชิ้นนะ
นี่ครับทีมงานพี่น้องฮะ
สองชิ้น พวกมันลูกแล้วอ่ะต้องคายออกนะไม่ได้หรอก
ที่รุมด้วยช่วยกัน
เด็กเอาความมือมา ออกไม่ได้มานี่เดี๋ยวออกให้ นี่กินเยอะ อ๋อ ไข่สักครู่เลยเดี๋ยวก่อน โอ้
โป้แรงได้ไง
อ้าวโอ้
เพิ่มดู
อ๋อ โอเคจบ
ที่ยังครับเนี่ยทอดทอดข้าวโพดป่ะ
ใช้แรงก็กินให้อิ่มให้อร่อย
แม่นปะเป็นทอดข้าวโพดปะทอดข้าวโพดนะครับเนาะ
เออ
นี่แม่ครัวครับ
ได้ยังอ่ะ เอา
กระทะร้อนแล้วยังพี่เดช
ร้อนแล้วได้เลย
ของโคตรแพงเลยนะ
น้ำมันใส่ไปแล้ว
ผักอยากแพ้กันแดกไหม ช่างหัวดอมัน
อืมเปื่อย แกงป่าวิ่งเฮ้ย
แกงป่าเอาอยู่กับป่าต้องกินแกงป่าเนี่ย
เฮ้ยแกงป่าทำไมไม่มีทำไมไม่มีตอไม้เลย
แกงอย่างอื่นเออขาดต่อไม้อีก
ครับผมหลังจากกินข้าวกินน้ำกันแล้วก็ พักผ่อนแล้วก็พากันมาลุยต่อครับทางของหมู่บ้านครับ ให้ทำความสะอาดทางของหมู่บ้าน เป็นระเบียบ นะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กลุ่มขวัญใจคนเดิม Channel นะครับเด้อ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับเนาะขอให้พี่ให้น้องสุผู้สุคน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะพบกันใหม่นะครับเนาะสวัสดีครับ